สวัสดีครับผมโอตะตัวปลอมวันนี้จะมาทำคลิปรวมความกากซีรีส์ The Debut อวสานไอดอลและก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันเนี่ยผมขอบ่นอะไรอีกนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าตอนที่คุณฟังอยู่คุณได้ยินคำว่าหนังแทนคำว่าซีรีส์อย่าตกใจนะครับคือผมใช้คำว่าหนังแทนคำว่าซีรีส์อยู่แล้วเพราะผมเนี่ยเวลาผมพูดผมอะไรอย่างนี้นะครับผมจะ improvise เป็นหลักแล้วเวลา improvise เนี่ยถ้าผมใช้คำว่าซีรีส์ลิ้นจะพันกันแล้วมันจะออกเสียงผิดตลอดนะครับแต่คำว่าซีรีส์อาจจะเป็นซีรีส์ชีรีส์หรืออะไรสักอย่างนะครับผมฉะนั้นผมขอใช้คำว่าหนังนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่พอใจก็ต้องขออภัยด้วยและถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ชอบ spoil ผมก็แนะนำว่าให้ปิดคลิปนี้ไปนะครับเพราะคลิปนี้มี spoil หรือถ้าเกิดว่าใครไม่สบายใจกลัวเราจะไปเอาภาพและวิดีโอจากในซีรีส์มาเนี่ยก็สบายใจได้นะครับเราไม่ไปเอาภาพในซีรีส์มาอย่างแน่นอนนะครับผม โดยสิ่งแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือเรื่องของคำหยาบซึ่งในหนังเรื่องนี้มีการใช้คำหยาบแบบโคตรจะพร่ำเพรื่อครับคือใช้คำหยาบบ่อยมากเดี๋ยวก็ไอ้เชี่ยไอ้สัตว์ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นคือแบบสบถแบบบ่อยมากอ่ะจนบางทีผมก็สงสัยนะว่าเฮ้ย บทมันมาเป็นแบบนี้ได้ไงอ่ะคือเขาจะสื่อถึงความเป็นไอดอลสื่อถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ใช่ไหมแต่เอะอะก็คำหยาบเอะอะก็สบถคำหยาบเอะอะก็คำหยาบคือ อะไรอ่ะ คือดูมาได้ประมาณสิบนาทีอ่ะคุณจะได้ยินคำหยาบรวมๆกันนะครับยี่สิบคำอ่ะยี่สิบคำยี่สิบประโยคคือมันบ่อยมากจนบ่อยเกินไปอ่ะผมมองว่าเขาน่าจะใช้วิธีอื่นที่จะสื่ออารมณ์นะไม่ใช่อะไรก็ไอเชี่ยไอเชี่ยอย่างเงี้ย คือไม่ไหวอะครับไม่ไหวเรื่องที่สองบทที่โคตรแข็งบอกเลยนะครับว่าหนัง The Debut เนี่ยมีการแสดงที่โคตรแข็งเป็นอย่างมากคือการแสดงต่างๆของนักแสดงนะครับบอกเลยว่าเข้าขั้นย่ำแย่ครับผมคือในหลายๆฉากเนี่ยมันควรจะเป็นฉากที่เราจะต้องอินไปกับการแสดงของนักแสดงใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าเราไม่อินครับเพราะเขาแข็งมากอ่ะอย่างเช่นฉากร้องไห้อย่างเงี้ยถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นเนี่ยฉากร้องไห้จะต้องตาแดงตาบวมหรืออะไรก็ว่าไปนะครับแต่นี่คือแบบเสียงแบบฮือฮือฮือแต่หน้าฮือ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 แบบคุณเข้าใจปะหน้านิ่งๆแต่เสียงฮือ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 อยู่อย่างเงี้ย คือแบบ อะไรวะการแสดงมันแข็งมากอ่ะแข็งเกินไม่มีตาบงตาบวมมีแต่เสียงฮือฮือฮือแล้วก็หลีตานิดๆวัดนี่เหรอว่าการร้องไห้เรื่องที่สามการสื่ออารมณ์ในหนังเนี่ยมีการสื่ออารมณ์ที่ <laughs> ห่วยมากครับคือบอกเลยนะครับว่าการสื่ออารมณ์ของหนังเนี่ยมันไม่อินเลยอ่ะคือหนังเขาพยายามที่จะสื่อให้เราอินกับเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นใช่ไหมอย่างเช่นฉากแรกเนี่ยใน อี พี แรกนะครับที่นางเอกเนี่ยเขาเครียดเพราะโดนกดดันเพราะโดนถามคำถามอะไรแบบเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเราดูดีๆนะครับฉากเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยครับ คนถามก็ถามปกตินางเอกก็ <laughs> <laughs> แล้วก็วิ่งไปเข้าห้องน้ำแล้วก็อ้วกแล้วก็ <laughs> อยู่อย่างเงี้ยคือแบบ คือจะให้อินยังไงอ่ะคือจะให้อินว่าเฮ้ยนางเอกเครียดนะโดนกดดันนะแต่คือฉากฉากที่แสดงออกมามัน มันแบบไม่อินน่ะแล้วกลายเป็นว่ามันรำคาญจนแบบดูงี่เง่าไปเลยอ่ะคืออะไร <laughs> อยู่อย่างเงี้ยคือ what what เหี้ยอะไรเนี่ยเรื่องที่สี่การสื่อความหมายของคำว่าไอดอลซึ่งในหนังเรื่องนี้สอบตกเป็นอย่างมากครับเพราะสิ่งที่หนังมันสื่อออกมาเนี่ยคือสื่อถึงความเป็นนักร้องและก็ศิลปินใช่ครับมันสื่อถึงความเป็นนักร้องแล้วก็ศิลปินและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ามันแย่นะครับก็คือทั้งเรื่องเนี่ยคุณจะเห็นไอดอลทำตัวแบลคือหนังมันจะสื่อประมาณว่าเนี่ยนะการจะเป็นไอดอลเนี่ยมันจะต้องไปสื่อที่การร้องเพลงแล้วก็ทำตัวแอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊วน่ารัก คือผมนี่แบบ เดี๋ยวนะไอสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันคือการสื่อไปถึงตัวศิลปินและนักร้องไม่ได้มีเชี่ยอะไรที่สื่อไปถึงตัวไอดอลเลยคืองงงงมากชื่อหนัง The Debut อวสานไอดอล แต่ไม่มีอะไรที่มันสื่อความหมายเกี่ยวกับไอดอลเลยจริงๆควรจะเปลี่ยนเป็น The Debut อวสานวงดนตรีหรือวงนักร้องหรืออะไรก็ว่าไปนะครับคือ What เรื่องที่ห้า ลอกชุดมาจาก เอ เค บี แล้วก็ bnk ที่ผมใช้คำว่า เอ เค บี แล้วก็ bnk เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับเผื่อบางคนโวยวายว่า bnk มันก็มาจาก เอ เค บี ถ้ามึงบอกว่ามันลอกก็เอาแค่ เอ เค บี สิคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เอ เค บี เนี่ยเขาจะมีชุดของเขา bnk ก็จะมีชุดของเขาทีเนี้ยปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับคือหนังเรื่องเนี้ยมันมีการหยิบยกชุดนะครับผมที่เอามาใส่เนี่ยที่มันดูทั้งคล้ายคลึงกับ เอ เค บี แล้วก็ bnk โดยเฉพาะชุดในฉากแรกครับที่ผมมองปุ๊บก็ แหม ชุดนี้นี่มันช่างเหมือนของ bnk จริงๆเลยนะ ทำไมมันคล้ายกันขนาดนั้นนะก๊อปหรือเปล่านะลอกมาขนาดนี้เลยนะแม่เหมือนกันซะจริงๆนะครับแบบสุดยอดเลยเรียกได้ว่า แหมถ้าไม่อยู่ในความกากนี่ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ครับลอกกันมาขนาดนี้ข้อที่หกการลอกเพลงบอกเลยนะครับว่าลอกชุดไม่พอมีการลอกเพลงด้วยแต่ต้องบอกก่อนว่าในข้อที่หกเนี่ยมันก็อยู่ที่มุมมองเนาะบางคนอาจจะบอกว่ามันเป็น inspiration เพราะดนตรีมันคล้ายกันซึ่งเพลงในหนัง The Debut เนี่ยไอ้วง New Type อะไรแบบนี้ใช่ไหมตอนที่ผมฟังเนี่ยผมก็รู้สึกว่าดนตรีมันคุ้นๆนะก็เลยลองไปหาเพลงของ bnk มาฟังปรากฏว่าเพลงที่น่าจะคล้ายคลึงมากที่สุดนะครับก็คือเพลงวันแรกกับฤดูใหม่ซึ่งสองเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่ทาง New Type นะครับหรือหนัง The Debut เนี่ยเขาไปลอกมาเพราะดนตรีเมโลดี้หลายๆอย่างเนี่ยมันคล้ายคลึงกันนะครับแต่บางคนก็ว่าเป็นเพลงอ่าเป็นเพลงอื่นบางคนก็ว่าเป็นอีกเพลงนึงแต่ผมมองว่าสองเพลงนี้น่าจะคล้ายสุดแล้วล่ะน่าจะคล้ายกับเพลงที่เขาลอกไปนั่นแหละนะครับผมเพราะดนตรีนี่มันใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่อย่างที่บอกแล้วว่าหัวข้อนี้คุณอาจจะตัดทิ้งก็ได้นะครับเพราะบางคนอาจจะบอกว่ามันเป็น inspiration นะครับผมไม่ใช่การก๊อปก็แล้วแต่คุณนะครับให้คุณตัดสินเอาเองเรื่องที่เจ็ดการตัดฉากไปมาในหนังแบบไม่สมเหตุสมผล ในหนังเรื่องนี้นะครับต้องบอกเลยว่าการตัดฉากของเขาเนี่ยมัน มันแบบนึกอยากตัดมันก็ตัดครับจากตอนแรกเนี่ยนะจากตอนแรกก็ พูดถึงเรื่องหนึ่งอยู่ดีมันก็ตัดไปอีกเรื่องหนึ่งอยู่ดีมันก็ตัดไปอีกเรื่องหนึ่งคือมันจะเป็น time skip แบบนี้ครับตอนแรกเป็นเรื่องของปัจจุบัน สักพักตัดไปที่วงนิวไทเต้นอยู่วงไอดอลวงไอดอลเต้นเต้นเสร็จปุ๊บตัดมาเรื่องเครียดๆแล้วก็กลับไปที่ข้อแรกครับแล้วกลับมาที่ข้อสองแล้วก็ข้อสามซึ่งบางทีผมก็งงนะแบบงงอ่ะหรือบางทีมันสลับกันเว้ยคือจากเรื่องเครียดๆมาเป็นไอดอลเต้น คืออะไรวะ คือมึงจะสื่อยังไงอ่ะคือแบบ มัน คือกูปรับอารมณ์ไม่ทันอ่ะคือมึงอยู่ดีมึงอยากตัดมันก็ตัดอ่ะฉากร้องไห้ฮืออยู่ดีตัดมา ไอดอลน่ารักทำตัวน่ารักเบ๊วเบ๊ว อะไร คือตัดไปตัดมาอยากตัดก็ตัดทิ้งดื้อๆเลย ทิ้งอ่ะอย่างมันมีฉากหนึ่งครับเป็นฉากที่นางเอกเนี่ยเพิ่งกลับมาจากการอ่าการสมัครใช่ไหมแล้วก็มากรีดการ์ดอะไรพวกนี้ปุ๊บหนังเนี่ยกำลังจะสื่อว่าเฮ้ยนางเอกสมัครได้หรือเปล่าอยู่ดีมันก็ตัดไอดอลเต้น ใช่ครับอยู่ดีมันก็ตัดมาที่ไอดอลเต้น แล้วมันก็ตัดมาที่เรื่องเครียดๆนั่งร้องไห้ ผมนี่แบบ กูจะตามอารมณ์หนังมึงทันไหมเนี่ย <laughs> ดูมาสอง อี พี แล้วแบบเหี้ยอะไรเนี่ย เรื่องที่แปดตัวละครไม่มีความน่าจดจำและต้องบอกเลยนะครับว่าหัวข้อนี้คือทั้งเรื่องผมดูมาสอง อี พี แล้วก็ต้องบอกเลยว่าไม่มีตัวไหนน่าจดจำเลยครับเพราะบทตัวละครแต่ละตัวคือมันเหี่ยวมาก เหี่ยวโคตรๆเหมือนกล้วยที่ไม่ได้ฉีดไวอาก้าคุณเข้าใจไหมไม่มีอารมณ์ไม่มีอะไรที่เป็นจุดเด่นเลยตัวไอดอลก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยบทเบิดไม่มีอะไรที่มันน่าจดจำเลยจะมีดีสุดก็คือตรงนางเอกที่เวลาโผล่มาก็จะเอาแต่โวยวาย ตะโกน แล้วก็ภาพนู่นภาพนี่แล้วก็สบถคำหยาบด่าคนนู้นคนนี้ผมนี่แบบ คือตัวละครมึงจะทำอย่างนี้จริงๆเนี่ยคือมึงจะเขียนบทตัวละครแบบนี้จริงๆเนี่ยคือแบบรับไม่ได้อะคือมันไม่ใช่ไอ้ชายมันไม่ใช่เรื่องที่เก้า ฉากคัดตัวไอดอลบอกเลยนะครับว่าฉากคัดตัวไอดอลในหนังเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่ผมโคตรจะปวดหัวครับคือถ้าเกิดว่าคุณอิงตามความเป็นจริงนะครับการที่คุณจะมาเป็นไอดอลในวงต่างๆได้อย่าง เอ เค บี หรือ bnk หรือ ซี จี เอ็ม หรือวงอะไรก็ตามนะครับผมจะต้องโชว์ความสามารถนะครับจะเต้นจะร้องหรือภาษาอังกฤษหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ในหนังเรื่องนี้นะผมการเลือกไอดอลของเขาคืออะไรครับความคิคุอาโนเนะแอปเบลน่ารักยิ่งทำตัวติ๊งตองแอปเบลน่ารักขนาดไหนนั่นแหละครับเข้าตากรรมการผมนี่แบบอืมสุดยอดเลยจะทำหนังแซะ bnk ทั้งทีแต่มึงยังไม่เข้าใจความเป็นไอดอลเลยจะคัดไอดอลทั้งทีก็เน้นแต่ความน่ารักคือแบบ <sighs> จริงๆแล้วหัวข้อที่สิบเนี่ยผมก็ควรจะใส่ไว้ในหัวข้อที่เก้านั่นแหละครับแต่คิดไปคิดมาหัวข้อที่สิบมันเกี่ยวกับเรื่องความไม่สมจริงนะครับไม่อิงความเป็นจริงอะไรพวกนี้ซึ่งหัวข้อที่เก้ามันพูดถึงความสามารถไงเอออันนี้มันอีกอย่างหนึ่งก็เลยแยกออกมาดีกว่าซึ่งถ้าในความเป็นจริงนะผมเวลาคัดตัวไอดอลเนี่ยกรรมการจะต้องเป็นคนเลือกนะครับตัวไอดอลคนเก่าๆเนี่ยจะไม่ได้มาเป็นคนเลือกอย่างมากก็แค่มานั่งดูแต่ในหนังเนี่ย ดันใช้ระบบนี้ครับก็คือเอาไอดอลคนเก่าๆมาแล้วก็มานั่งคัดว่าชอบคนไหนถ้าชอบคนนั้นก็จะเชียร์เอาคนนี้คนนี้เลยจะเอาคนนี้จองตัวคนนี้เลยผมนี่แบบ ฮะ อีหยัง อีหยังเนี่ย คือจะทำหนังแซะวงการไอดอลทันทีดันไม่เข้าใจหลักการวิธีรับ ไอดอลคนหนึ่งเข้ามาในวง ผมนี่กุมหัวแล้วครับคือนั่งดูไปแล้วก็ได้แต่ ดับเบิลยู ที เอฟ ในฉากเนี้ยรัวๆเลยเรื่องที่สิบเอ็ดผู้กำกับและคนเขียนบทบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้โคตรอยากจะบ่นนั่นก็เพราะว่าตัวผู้กำกับเนี่ยเหมือนเขาไม่เข้าใจวิธีการนำเสนอความเป็นไอดอลนะครับพอจะถึงฉากที่จะต้องแสดงความสามารถของไอดอลทีไรใช่ไหมเขามักจะตัดฉากทิ้งตลอดเออตัดทิ้งแบบดื้อๆเลยครับอย่างเช่นฉากของนางเอกอย่างเงี้ยนางเอกกำลังจะโชว์ความสามารถของการเป็นไอดอลปุ๊บตัดฉากทิ้ง ไปพูดถึงอย่างอื่น และก็เป็นบ่อยครับไม่ใช่เฉพาะตัวฉากนางเอกนะฉากไอดอลคนอื่นก็เหมือนกันซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เพื่อ มาทำหนังแนวไอดอลแต่พอถึงฉากที่ไอดอลจะต้องแสดงความสามารถตัดทิ้ง แล้วก็เสนอแต่อะไรความน่ารักแอ๊บแบ๊วน่ารักอะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คือมาทำหนังแนวไอดอลแต่ไม่เข้าใจไอดอลเนี่ยนะ What เรื่องที่สิบสองตัวไอดอลในหนังต้องบอกเลยนะครับว่าใครคาดหวังว่าไปดูหนังเรื่องนี้แล้วจะได้เห็นนักแสดงแต่ละคนโชว์ความเป็นไอดอลเนี่ยบอกเลยครับโคตรจะผิดหวังเพราะทั้งเรื่องไม่ได้มีโชว์ความสามารถอะไรเลยครับไม่ได้มีโชว์ความสามารถพิเศษ skill พิเศษอะไรกันเลยครับผมโชว์แต่ฉากน่ารัก ใช่ครับแล้วก็คำพูดแซะกันนิดๆอืมนั่นแหละครับทั้งเรื่องทั้งสอง อี พี ที่ดูมามันมีแค่แบบนี้จริงๆครับจนผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า อะไรเนี่ยนี่มันหนังอะไรของมันวะเนี่ยหนังไอดอลที่ไม่มีความเป็นไอดอลที่ไม่เข้าใจคำว่าไอดอลเออได้เหรอเรื่องที่สิบสามเรื่องเนี้ยเรื่องสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าตั้งแต่ที่ดูมาทั้งสอง อี พี เนี่ยเรื่องนี้ผมเลือกเอามาใส่เป็นข้อสุดท้ายนะผมว่าผมโคตรอยากจะพูดอยากจะบ่นมากครับนั่นก็คือฉากร้องไห้ฉากร้องไห้ในเรื่องนี้แม่งเยอะมากเยอะจนจนแบบ เหมือนแบบผู้กำกับคิดอะไรไม่ออกอ่ะเข้าใจไหมคือถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นเวลาเขาจะสื่อดราม่าเขาจะสื่อให้เห็นภาพตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นใช่ไหมเขาจะไม่ค่อยใช้ฉากร้องไห้กันเท่าไหร่เพราะถ้ามันเยอะเข้ามันจะรำคาญแต่ในหนังเรื่องนี้ครับเหมือนผู้กำกับคิดอะไรไม่ออกครับไม่รู้จะทำยังไงกับมันดี ไม่รู้จะสื่อยังไงให้มันดราม่าให้คนดูเข้าใจความรู้สึกตัวละครดีก็เลยยัดฉากร้องไห้เข้ามา แม่ง มันแทบจะร้องไห้กันทุกๆห้านาทีอ่ะยิ่งตอนท้ายของ อี พี หนึ่งนะมันร้องไห้ยาวมากอ่ะน่าจะประมาณแปดนาทีอ่ะอาจจะอาจจะประมาณแปดนาทีนั่นแหละคือมันยาวมาก ยาวโคตรโคตรเป็นฉากร้องไห้ที่โคตรรำคาญฮือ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  คือแบบ โอ้โหคิดอะไรไม่ออกแล้วเนี่ยคือเข้าใจนะเว้ยว่าอยากขายฉากดราม่าแต่ไม่จำเป็นต้องยัดการร้องไห้เข้ามาเยอะขนาดนี้ก็ได้ไหมอ่ะห้านาทีร้องห้านาทีร้องห้านาทีร้องโอ้โหเครียดครับเครียดบอกเลยไอ้ฉากร้องไห้ที่ไม่มีจริงๆก็ได้นะมันโคตรจะสิ้นเปลืองอะไม่รู้จะใส่มาทำไมไปสื่อความดราม่าสื่ออย่างอื่นดีกว่าที่สื่ออะไรสื่อด้วยการร้องไห้แล้วแม่งเยอะโคตรอะบางคนอาจจะบอกแหมพี่ตัวละครมันจะร้องไห้มันก็ต้องร้องป่ะใช่แต่อยากให้ดูหนังเรื่องอื่นไง หนังเรื่องอื่นเขามีวิธีนำเสนอในเรื่องของความเครียดในหนังฉากดราม่าในหนังเขาไม่ต้องมาร้องไห้ฟูมฟายอย่างนี้เลยครับเออแต่นี่เหมือนคิดอะไรไม่ออกอย่างที่ผมบอกแหละเหมือนเขาคิดอะไรไม่ออกก็เลยยัดฉากร้องไห้เข้ามาเยอะๆนั่นเองก็นั่นแหละครับตามสภาพของหนัง The Debut อวสานไอดอลดูแล้วน่าจะไปไม่ถึงฝันครับเพราะแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเขาสื่ออารมณ์มาไม่สุดอะไรก็ไม่สุดนี่ถ้าเกิดว่าผมเอาทุกอย่างที่ผมจดตอนแรกไว้แล้วค่อยลบทิ้งทีหลังนะบอกเลยครับว่าถึงยี่สิบข้อถึงยี่สิบข้อครับนี่ผมตัดลงมาเหลือแค่สิบสอง สิบสามข้อเองนะถ้าเอาของเดิมนี่บานครับเรื่องละเอียดยิบย่อยเรื่องเล็กๆน้อยๆผมเก็บหมดอะเออนี่ยังใจดีตัดทิ้งไปบางส่วนนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าผมจะให้คะแนนหนังเรื่องนี้ ประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมบอกเลยนะครับว่าผมไปนั่งดู One Take bnk แม่งยังสนุกกว่าไอ้หนังเหี้ยเนี่ยถึงแม้ว่า One Take ของ bnk นะมันจะพูดถึงความเป็นนักร้องมากกว่าไอดอลแต่อย่างน้อยหนังเนี่ยมันยังเข้าใจเว้ยเข้าใจในเรื่องของความสามารถต่างจากหนังเรื่องของ The Debut ที่เอะอะก็จะเน้นน่ารักแอ๊บแบ๊วร้องไห้ฉากไม่สมเหตุสมผลโอ้เยอะแยะครับบานเลยไปดู One Take เถอะจริงๆถ้าจะถามเรื่องคะแนนน่ะไปดู One Take สนุกกว่าเยอะครับสนุกกว่าเยอะ เฮ้ยไม่รู้จะพูดอะไรดีครับไม่รู้จะพูดอะไรดีคือ ผิดหวังอะเอาจริงๆผิดหวังมากแหมตัวหนังตอนแรกเนี่ยมีการออกมาบอกเลยนะผู้กำกับออกมาพูดโม้ซะใหญ่เลยว่าเราจะทำหนังที่แฉวงการเบื้องลึกเบื้องหลังของไอดอลแต่ดูจากสภาพแล้วครับ เฮ้ยแค่ความเข้าใจการเป็นไอดอลยังทำไม่ได้และจะไปแฉอะไร ตลกหรือเปล่าผู้กำกับ <laughs> ถามจริง ไปเน้นนักความเป็นนักร้องมากกว่าความเป็นไอดอล ตายครับนี่ถ้าให้ผมบ่นเพิ่มให้ฟังนะมันจะมีฉากหนึ่งครับเป็นฉากที่ตัววงไอดอลในหนังเนี่ยมาเดินลงรถถ้าในความเป็นจริงเนี่ยวง bnk หรือ ซี จี เอ็ม หรือวง เอ เค บี เขาไม่เดินลงรถแบบนั้นนะครับเขาไม่เดินมาท่ามกลางผู้คนแล้วก็แบบโบกมือเป็นดาราจริงๆเขาไม่ทำกันนะครับจริงๆเขาจะไม่ทำเขาจะมีโซนของเขามีตารางการเดินของเขามีอะไรนู่นนี่ของเขานะครับผมความเป็นส่วนตัวการเดินทางของเขาแต่หนังเรื่องนี้คือแบบ เหมือนกับว่าเขาเอาความเป็นดาราไปใส่กับไอดอลและคิดว่าเวลาไอดอลไปไหนจะต้องเดินทางแบบนี้ทำแบบนู้นนั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นว่าหนังมันไม่เข้าใจความเป็นไอดอลเลยสักนิดก็เป็นว่าเดี๋ยวผมจะจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าผมจะทำ อี พี ต่อไปไหมจะพูดถึง อ่าทุกตอนของหนังเรื่อง The Debut ไหมก็ต้องบอกว่าพูดนะครับเดี๋ยวรอให้ตัวหนังเนี่ยมันปล่อยมาทุก อี พี ก่อนนะครับเดี๋ยวพอผมดูจบทุก อี พี เดี๋ยวจะทำมาเพิ่มในภายหลังนะครับผมทำมาเป็นรวมความกากหนัง The Debut อวสานไอดอลทุกตอนอะไรแบบนี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากดูก็เดี๋ยวรอดูนะครับไม่รู้ว่ามันจะจบอีกกี่ตอนหรืออะไรอย่างไรนะครับแต่ตอนนี้ผมขอพอก่อนแล้วกันนะครับขอไม่ตามหนังเรื่องนี้สักพักหนึ่งจนกว่ามันจะปล่อยมาครบทุกตอนแล้วกันไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวก็ถ้าเกิดใครคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมผมก็ก้อบ่อยเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมบายบายครับงื้องื้อ